วันนี้เราพาท่านมาจตุจักรนะคะ มาดู ดอกไม้ค่ะนี่เข้าโซนดอกไม้ อันนี้70 บาทเอง อยู่จตุจักรค่ะกรุงเทพมหานคร พาท่านไปดู สวยงามมากเลยนี่ อยู่โซนซอย9นี่ค่ะเหมือนของจริงเลยเนี่ย สวยค่ะกุหลาบ เห็นไหมคะอาณาจักร ดอกไม้ค่ะ ซอย9จตุจักร นี่เนี่ย ขอโทษนะคะ
มีสวยๆทั้งนั้นเลย มีดอกซากุระด้วยอ่ะ
ดอกไม้
นี่จ้า
อ้าวคุณจารุณีคุณมาทำอะไรคะ
ค่ะมาวันนี้เรามาตะลุยสวนจตุจักรนะคะโอ้โห
โอ้
แล้วก็ลองมาดูด้วยว่าช่วงโควิดจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตลาดนะคะ
แล้วเป็นไงคะ
เงียบก็ตอนนี้ยังถือว่ายังเช้าอยู่นะคะ ก็คนก็ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่แต่เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งคนน่าจะเยอะนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะเราไปต่อ
สวัสดีค่ะนี่เสียงทางสายจากสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานครตลาดจตุจักรนะคะ
โซนนู้นโซนอะไรเอ่ย
ขอสวัสดีผู้ประกอบการค้าผู้แผงค้านะคะ แล้วก็ผู้เข้ามาใช้บริการตลาดจตุจักรทุกท่านนะคะสำหรับเช้าวันเสาร์นะคะ
อันนี้เป็นโซนพวกกระดิ่งกิ้งก้อง
ที่ 26 มีนาคม 2565 นะคะ
กระดิ่งกิ้งก้อง
ทางตลาดก็ขออนุญาตนะคะรายงานข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด
นาฬิกาค่ะเทียน
-19 ในประเทศนะคะประจำ
โอ้ยคุณลุง
วันนี้นะคะ
ฮัลโหลคุณลุงทำอะไรคะ
ซึ่งในรายงานนะคะสำหรับ
น่ารักจังเลยนะคะคุณลุงคุณยาย
ผู้ที่ ติดเชื้อโควิด -19 นะคะ ประจำวันนี้นะคะจำนวน 26,234 รายด้วยกันนะคะ
โทรศัพท์ค่ะโทรศัพท์เครื่องเก่าๆน่ารักค่ะน่ารักน่ารัก
โดยจำแนกเป็นผู้ป่วยจากในประเทศนะคะ 26,198 ราย ผู้ป่วยมาจากต่างประเทศ
อันนี้อะไรที่รดน้ำค่ะน่ารักเชียว
36 ราย
เขาเรียกอะไรนะกล
และมีรายงานผู้ป่วยสะสมนะคะ
วยรดน้ำ
ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 เป็นต้นมานะคะ
มีเล็กมีใหญ่มีกระจิตมีกระจ้อยร่อย
จนถึงปัจจุบันจำนวน
สวยค่ะ ไปต่อค่ะไปต่อ ไม่รู้เราจะหลงกันหรือเปล่าเท่านั้นแหละค่ะ
1,279,829 รายด้วยกันนะคะ และมีรายงานผู้ป่วยที่กลับบ้านนะคะ
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
กลับบ้านนะคะจำนวน
อ๋อคล้ายๆที่เราร้อยเหมือนสร้อยอะนะ
2,003 ค่ะผู้ป่วยสะสมนะคะก็นับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 นะคะ
ร้อยใช่ร้อยอะนะ เป็นม่านเป็นอะไรเนี่ย
จำนวน 1,059,790 รายด้วยกันนะคะ และมีผู้ที่ป่วยและกำลังรักษาตัวอยู่สถานพยาบาลนะคะ
นู่นประเทศ
จำนวน
โอ้ยมีนี่ขายด้วยสลัด
อืม
สลัดแขก
สลัดอร่อย
โอ้นี่สวยมากเลย
ผู้ที่เสียชีวิตนะคะจากโควิด
นะสวย
-19 นะคะจำนวน 7 รายด้วยกันนะคะเห็นได้ว่าก็มีผู้ที่
โอ้ยนี่กระบองเพชรกระบองเพชร
ติดเชื้อนะคะ
อุ้ยกระบองเพชร
และผู้ที่เสียชีวิตนะคะ
กระบองเพชร
อ๋อนี่
เพิ่มมากขึ้นทุกวันนะคะมากกว่า
นี่เยอะแยะเลยค่ะ คุณหาต้นอะไรคะเชิญค่ะ
50 ราย หรือบางครั้งบางวันก็เกือบถึง 100 รายด้วยกันนะคะตรงนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ
สวยมากเลยค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะคุณพี่พี่มาทำอะไรที่นี่คะ
ระมัดระวังนะคะป้องกันตนเองนะคะโดยการสวมใส่หน้ากาก
ครับผมมาเดินเที่ยวที่สวนจตุจักรนะแล้วรู้สึกว่า เมื่อ 20ปีที่แล้วกับปีนี้นะฮะแตกต่างกันเยอะเลยแต่ละปีเลย
ผ้าหรือหน้ากากอนามัยและก่อน ใส่สุขศึกษานะคะ
อ๋อค่ะ
ครับแตกต่างเยอะแต่ปีนี้แต่วันนี้รู้สึกว่าปิดกันเยอะวันนี้
ปฏิบัติตามมาตรการ การแพร่ระบาดของโรคอย่างเคร่งครัดนะคะถึงแม้ว่าจะได้
อ๋อ แล้วคุณพี่ล่ะคะ
ค่ะ
รับการ
ก็
ฉีดวัคซีนนะคะครบโดส
ตามเขามาค่ะ
อ๋อตามเข้า
มา
แล้ว
มา
ดูความสวยงาม
นะคะก็ ที่จะแพร่เชื้อนะคะแล้วก็ทำการ
อ๋อค่ะค่ะ อ้าวตายแล้วมาดามเปิ้ลทำอะไรคะเนี่ย
ได้
อ๋อต่างคนต่างไลฟ์เจอกันนะคะ
เราจะรวดเร็วนะคะ
อ่า
เนี่ย
ตลอดนะคะ
ค่ะเออ
ค่ะสาลินีทำข่าวนะคะ
ติดตาม
คุณสาลินีก็มาชมค่ะ
สถานการณ์ ที่
วันนี้เรามาจตุจักรกันนะคะ มาดูบรรยากาศของช่วง
เรา
ประชาสัมพันธ์นะคะในส่วนของ
โควิดนะคะ บางร้านก็อาจจะปิด
ใช่
บางร้านก็ยังจะเปิดอยู่นะคะ
นี่เราพาท่านผู้ชมมาดูดอกไม้สวยงาม
ดอกไม้สวยๆค่ะ
ก็ใช้บริการ ภายในตลาดนัด
ช่วงเช้าๆนี้ยังไม่ค่อยมีผู้คนสวัสดีค่ะ
โดยรอบนะคะ สำหรับด้านซ้าย
ยังไม่ค่อยมีผู้คนยังเงียบอยู่เลยค่ะ
นี้นะคะ หากตลาดอนุญาตให้ท่านจอด
โอ้ยนี่สวยมากเลยนี่ต้น
นี่นะคะ
เท่านั้น
อะไรเนี่ยเป็นใบ
ระหว่างเวลา
แม่ไม้5 นาที
ตี 5 นะคะจนถึงเที่ยงวันนะคะทุกท่านสามารถจอดรถได้
ๆสวยค่ะ
ทุกช่องจอดเลยนะคะ
สวยมากเลยค่ะ
ทั้งรอบในและรอบนอกนะคะนี้ก็ขอความร่วมมือทุกท่านนะคะในส่วนของผู้ประกอบการค้าเองหรือ
อ๋อ 12 กิ่ง 12 กิ่ง
โลเท่าไหร่
ผู้ที่เข้ามาใช้บริการนะคะห้ามนำสิ่งของหรือว่าวัสดุสิ่งใดนะคะมาวางกั้นที่จอดรถนะคะเนื่องจากว่าก็เป็น
โอเคนะคะพาชมดอกไม้
หรือว่าบริหารจัดการโดย
ดอกไม้พลาสติกค่ะดอกไม้พลาสติกสวยงามมากมายไก่กอง
เอกชนนะคะตรงนี้ก็เพื่อให้การ บริหารพื้นที่การจอดรถนะคะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ
เห็นไหมคะ โอเคค่ะ
ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ
แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ